นี่คือเรื่องราวโคตรมหัศจรรย์ของเด็กหนุ่มที่ชื่นชอบในเพลงหมอลำเขาไม่คิดว่าบทเพลงของเขาจะกลายเป็นพลังมหัศจรรย์ที่จะช่วยเหลือโลกอีกโลกหนึ่งให้อยู่รอดสปอยหนังโคตรโม้ขอเชิญท่านผู้ฟังพบกับภาพยนตร์ดนตรีแฟนตาซีสุดๆเรื่อง The Magic Flute ผจญภัยขลุ่ยวิเศษกับต่างโลกหนังเริ่มต้นมากับวัยรุ่นสุดหล่อที่มีชื่อว่าทิมเนี่ยเขาเนี่ยกำลังอยู่ที่โรงพยาบาลไปเยี่ยมพ่อที่กำลังป่วยเป็นโรคร้ายนะครับซึ่งคุณหมอเนี่ยบอกว่าคุณพ่อน่าจะอยู่ได้อีกไม่นานหากมีเรื่องอะไรให้สั่งเสียแล้วก็ให้รีบไปคุยกับคุณพ่อซะทิมที่อยู่ในอาการเศร้าสร้อยก็เข้าไปถามไถ่คุณพ่อของเขาว่าต้องการอะไรอีกไหมคุณพ่อจึงตอบว่าความปรารถนาของพ่อเนี่ยคืออยากให้ลูกได้เป็นนักดนตรีเพราะตัวของคุณพ่อเองก็ชื่นชอบและรักในเสียงเพลงเหมือนกันมันคงจะดีมากถ้าลูกเดินตามรอยพ่อเนี่ยแต่ทว่าทิมเนี่ยไม่ค่อยชอบดนตรีเท่าไหร่ครับถึงแม้เขาจะชอบฟังเพลงแต่ก็เป็นเพลงหมอลำซะมากกว่ายังไม่ทันที่จะได้ปฏิเสธพ่อจู่ๆท่านก็เสียไปซะดื้อๆจึงทำให้ทิมเนี่ยคิดมากว่าปฏิเสธพ่อไม่ได้แล้วยังไม่ทันพูดเลยพ่อก็จากไปเขาจึงเลือกเส้นทางที่เคยสัญญากับพ่อไว้ไม่กี่เดือนต่อมาทิมได้ขึ้นรถไฟเพื่อไปออสเตรียตามหนังสือเพลงนิทานเล่มโปรดที่คุณพ่อได้มอบให้มันเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจของเจ้าชายที่ต้องการที่จะไปช่วยเหลือองค์หญิงในการกอบกู้เอกราชในระหว่างที่กำลังนั่งอ่านนิทานดนตรีอยู่นั่นเองสายตาของทิมเนี่ยก็ไปปะเข้ากับผู้หญิงคนหนึ่งที่จ้องเขาตาเป็นมันเลยเพราะเป็นอย่างนั้นเนี่ยเจ้าทิมก็เขินเลยครับทำตัวไม่ถูกไม่รู้ว่าจะต้องทำไงต่อเฮ้ยเกิดมาไม่เคยโดนมองขนาดนี้แต่ไม่ทันไรต่อมาทั้งสองคนก็แอบไปเปิดห้องคู่ในตู้รถไฟทันทีนะครับนี่ไม่รู้จักกันมาก่อนเลยนะเนี่ยชวนกันมาเข้าห้องคู่เฉยเลยเนี่ยพอเป็นอย่างนั้นหญิงสาวก็แนะนำตัวเองว่าเธอมีชื่อว่าโซฟีส่วนพ่อหนุ่มของเราก็แนะนำตัวเองกลับว่าเขาเนี่ยชื่อว่าทิมและทั้งสองก็ชวนกัน ฟังเพลงครับเขาถามเธอว่าคุณฟังหมอลำไหมโซฟีก็แอบหัวเราะเฮ้ยใช่ฉันฟังหมอลำมีใครไม่ฟังหมอลำบ้างล่ะหลังจากนั้นไม่นานทั้งคู่ก็เผลอหลับไปจนถึงรุ่งเช้าเจ้าทิมก็ตื่นขึ้นมาแต่ไม่พบว่าสาวโซฟีจะนั่งอยู่ที่นั่งของเธอเขาเลยคิดว่าเธอน่าจะกลับบ้านไปแล้วล่ะทิมเนี่ยจึงมุ่งหน้าเดินทางค้นของไปยังวิทยาลัยโมซาร์ทซึ่งเป็นจุดหมายที่เขาตั้งใจจะมาเรียนที่นี่ตามความประสงค์ของคุณพ่อเขานั่นเองแต่พอมาถึงที่โรงเรียนผู้จัดการก็พามาพบกับอาจารย์ใหญ่ที่นี่ซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนที่มีนิสัยเจ้ากฎระเบียบมากเขาเนี่ยโคตรเกลียดเด็กเส้นเลยที่เธอได้รับเชิญมาเรียนที่นี่เนี่ยก็เพราะว่าเกียรติคุณคุณพ่อที่สร้างชื่อเสียงหรือวีรกรรมให้กับวิทยาลัยของเราเป็นอย่างมากท่านหวังเป็นอย่างยิ่งว่าลูกชายของเขาจะเดินตามรอยพ่อโดยไม่สร้างปัญหาเนี่ยไอ้เจ้าทีมของเราก็เลยรับปากว่าเขาจะเป็นเด็กนักเรียนที่ดีนะครับก่อนที่อาจารย์ใหญ่จะแนะนำให้รู้จักอาจารย์ประจำชั้นที่กำลังจะพาเขาไปยังห้องพักซึ่งที่นั่นเขาก็ได้พบกับรูมเมทสุดหล่อที่มีชื่อว่าเปาโลไอ้หมอนี่เนี่ยไม่ชอบหน้าไอ้เจ้าทีมเหมือนกันเพราะว่ากูอยู่คนเดียวของกูดีๆก็มีคนมาแชร์ห้องแล้วมึงเอาส่วนแคบๆไปเลยนะแต่แทนที่พ่อทีมของเราจะสร้างปัญหานะครับเขากลับพูดจาถ่อมตนและกล่าวขอโทษเปาโลที่มาขัดจังหวะการทำการบ้านของเขาก็จะถามว่านายฟังหมอลำไหมเจ้าเปาโลก็ขำ เฮ้ยฟังหมอลำเหมือนกันเหรอพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็เริ่มสนิทกันในทันทีเลยครับเพราะว่ามีความชอบเหมือนกันในระหว่างที่แต่งตัวเพื่อไปเข้าชั้นเรียนเนี่ยพวกเขาก็คุยกันอย่างสนุกสนานแต่ในตอนนั้นเองไอ้เจ้าเปาโลก็พบกับเด็กคนหนึ่งเข้ามากลั่นแกล้งตืบขาเขาจนล้มหน้าแหกไอ้เจ้าทิมที่ไม่รู้ทำตัวยังไงก็รีบไปช่วยเหลือเปาโลไว้พร้อมกับกล่าวถามไถ่ไอ้เจ้าชายที่สร้างปัญหาว่าทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยไอ้เจ้าเด็กคนนั้นเนี่ยเลยตะโกนต่อมาว่ากูเกลียดคนฟังหมอลำเว้ยถ้ามึงไม่อยากสอบตกเนี่ยอย่าไปยุ่งกับมันไอ้เด็กใหม่พระเอกของเราก็ได้แต่บ่นๆนะครับไอ้พวกเหยียดแนวดนตรีเนี่ยกูละเกลียดแม่งเหมือนกันนะไอ้เจ้าเปาโลก็เลยบอกว่าช่างมันเถอะปล่อยเขาไปหมอนั่นแน่มันลูกคนใหญ่คนโตลูกผอ.เลยนะเว้ยก็เลยทำให้ทั้งสองคนเนี่ยไม่กล้าที่จะส่งเรื่องนี้ให้กับคุณครูเลยครับแถมยิงแล้วไปกันใหญ่เมื่อตอนเข้าเรียนเนี่ยคนที่มารับน้องเขาก็คือไอ้เจ้าครูใหญ่คนเดิมนั่นเองซึ่งอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าไอ้เจ้าครูใหญ่คนนี้ไม่ชอบเด็กเส้นแม่งก็หาเรื่องแกล้งพระเอกของเรานะครับโดยการสั่งให้เขามาแสดงทักษะความสามารถงานดนตรีแต่พ่อทิมที่ไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้เนี่ยก็บอกว่าเขายังเรียนมาไม่เยอะเขายังเล่นอะไรได้ไม่มากแต่ครูใหญ่ก็พยายามคะยั้นคะยอว่าเอาสิ่งที่ตัวเองถนัดที่สุดอะทีมของเราก็เลยไม่มีทางเลือกนะครับจัดการร้องเพลงหมอลำให้กับพวกเขาฟังโอ้ยละเนาะมาบัดนี้อ้ายขอเดี๋ยวมึงหยุดก่อนเลยนะที่นี่มันโรงเรียนอะไรฮะคุณทีมมึงดูป้ายที่อยู่ด้านหลังสิโรงเรียนโมซาร์ทมึงมาร้องหมอลำทำไมพอเป็นแบบนี้ก็ทำให้พวกเพื่อนๆในห้องในขำกันใหญ่เลยนะครับพระเอกของเราที่เสียอาการนิดหน่อยก็กลับมาอย่างห้องในคืนแรกเนี่ยเขาไม่รู้จะทำอะไรก็เลยเอานิทานดนตรีที่คุณพ่อมอบให้ก่อนตายมานั่งอ่านซึ่งมันเป็นเรื่องราวที่โคตรมหัศจรรย์มากเขายังคงนั่งอ่านต่อไปเรื่อยๆจนเวลาล่วงเลยผ่านไปจนถึง 2:20 พี่แกก็พบปรากฏการณ์แปลกๆอย่างแสงไฟที่ลอยมาได้เฮ้ยกระสือแต่ทว่าไม่ใช่นะแสงไฟมันพูดกับเขาบอกกูไม่ใช่กระสือกูคือจิตวิญญาณแห่งต่างโลกนายคือผู้ถูกเลือกให้เดินทางไปที่นั่นเพื่อกอบกู้มันเอามีจริงเหรอไม่ใช่มีแต่ในการ์ตูนญี่ปุ่นเหรอเจ้าแสงไฟก็บอกถ้าอยากรู้ก็ตามฉันมาสิพอทิมที่เชื่อคนง่ายเนี่ยก็ตามไปฮะจนแสงไฟประหลาดพาเขาไปหยุดอยู่ในห้องสมุดที่มีหอนาฬิกาขนาดใหญ่ตั้งอยู่ตรงกลางมันเริ่มพูดกับเขาว่าให้เอาหนังสือนิทานเนี่ยยัดใส่ในรูแล้วอู้หูความมันจะบังเกิดทีมของเราก็ทำตามนะครับเพราะเขามีความเชื่อว่าอะไรก็ตามที่เอาใส่ในรูเนี่ยมันจะต้องดีแน่ๆและทันใดนั้นเองนะครับไอ้เจ้าตู้นาฬิกาก็กลับหมุนตลปัดชุวิตพาไอ้เจ้าทีมเนี่ยไปโผล่ในทะเลทรายเฉยเลยเฮ้ยมหัศจรรอหันกรันยอเป็นไปได้ยังไงกูมาต่างโลกทีมที่อยู่ในอาการงงเนี่ยก็คิดอย่างนั้นนะพางเดินสำรวจไปด้วยเพราะไม่เชื่อว่าที่เนี่ยจะเป็นต่างโลกจริงๆแต่พอเดินมึนมาถึงโขดหินเนี่ยเขาก็ต้องตกใจครับเพราะที่นี่เนี่ยมีงูโคตรยักษ์นอนอาศัยอยู่จู่ๆก็โผล่ขึ้นมาและขู่เขาฟอในตอนนี้เนี่ยพ่อทีมของเราคงเชื่อแล้วแหละว่าเขาได้มาอยู่ที่ต่างโลกจริงๆแล้วสัตว์เอ้ยใส่ตีนหมาสิทีมพยายามวิ่งหนีอย่างสุดชีวิตเข้าไปแอบอยู่ในโขดหินนะครับพร้อมกับร้องเพลงปลอบใจตัวเองด้วยบทเพลงหมอลำที่เขาจำขึ้นใจเพื่อให้เจ้างูเนี่ยได้ใจเย็นลงบ้างแต่ว่างูที่เนี่ยไม่รู้จักหมอลำมันจึงพยายามที่จะขย่ำเขาต่อและด้วยความห่วงแต่ร้องเพลงเนี่ยก็ทำให้ทิมไปสะดุดกับก้อนหินหัวฟาดโบ๊กจนเขาสลบไปกลายเป็นเหยื่อนิ่งๆให้กับไอ้เจ้างูที่จะกินเขาแต่ทว่าอยู่ดีๆก็มีแม่มดสุดอึมโผล่ชวึมมาช่วยปกป้องพร้อมกับไล่เวทมนต์ขู่ไอ้เจ้างูยักษ์ว่าเจ้าจะกินชายผู้นี้ไม่ได้พร้อมกับไล่เวททำให้งูเนี่ยสงบไป หลังจากนั้นนางและพรรคพวกก็พาเจ้าทิมไปรักษาอาการบาดเจ็บด้วยบทเพลงวิเศษที่ดินแดนนี้ใช้จนเขาเนี่ยฟื้นขึ้นมาก่อนจะไปพบกับชายประหลาดที่พยายามมาทำกับดักเพื่อจับนกสวยไปมอบให้กับพระราชาไอ้เจ้าชายคนนี้เนี่ยมันจับนกไปด้วยและร้องเพลงไปด้วยครับพระทิมเลยรีบวิ่งเข้าไปหาและถามว่าท่านกำลังทำอะไรชายแปลกหน้าก็ตอบว่าเขากำลังใช้เวทมนต์แห่งบทเพลงร้องเรียกให้นกเข้ามาติดกับไงว่าแต่เจ้าอุ้ยแต่งตัวไม่เหมือนคนแถวนี้หรือว่าท่านจะเป็นผู้กอบกู้จากต่างโลกเจ้าทิมก็งงใหญ่เลยครับ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยฉันกำลังหนีงูมาแล้วมันก็นอนแอ้งแม้งอยู่ตรงนั้นถ้าท่านไม่ช่วยข้าแล้วใครล่ะไอ้ชายแปลกหน้าได้ยินอย่างนั้นเลยรีบวิ่งเข้าไปดูก็พบกับงูยักษ์ตัวเป็นๆจริงๆนี่แหละบทพิสูจน์ท่านผู้กอบกู้เอาไปกันใหญ่แล้วแต่ยังไม่ทันที่ไอ้หมอนั่นมันจะได้พูดอะไรเยอะนะครับจู่ๆเขาก็ถูกเวทมนต์ที่ทำให้ปากของเขาเนี่ยหายไปซึ่งมันคือฝีมือของสามจอมเวทที่ได้เข้ามาช่วยทีมไว้ก่อนหน้านี้พวกเธอแนะนำตัวเองว่าเป็นผู้วิเศษแห่งดินแดนของราชินี Queen of Night และยังเป็นผู้รับใช้ของนางด้วยพวกเราขอเชิญท่านเจ้าชายแห่งต่างโลกไปพบกับนางเพื่อภารกิจครั้งยิ่งใหญ่ที่จะช่วยเหลือดินแดนแห่งนี้ไว้เจ้าทีมได้ฟังอย่างนั้นก็แบบเฮ้ยเหมือนในนิทานที่กูอ่านเลยก็เลยยอมที่จะติดตามไปยังคฤหาสน์ของ Queen of Night นะครับที่นี่เขาได้พบกับราชินีที่กำลังร่ายเวทมนต์เพื่อให้โลกใบนี้อยู่ในความสงบสุขแต่ว่าที่มันมีปัญหาเนี่ยก็คืออัศวินของราชาแห่งโลกสว่างหรือว่า King of Sun ได้แอบจับตัวลูกสาวของเธอไปเธอไม่สามารถที่จะนำลูกสาวกลับมาในดินแดนแห่งแสงได้ Queen of Night ได้ขอร้องให้ทิมช่วยเหลือเธอในเรื่องนี้โดยการมอบขลุ่ยวิเศษที่จะเปลี่ยนผันกาลเวลาและความเป็นจริงได้ส่วนเจ้าชายแปลกหน้าจะได้กล่องดนตรีแห่งความสุขเอาไว้ใช้ป้องกันตัว แต่ของพวกนี้มันป้องกันตัวได้ไงวะและทันทีที่กำลังเดินทางกลับนั่นเองไอ้เจ้าทีมเนี่ยก็แบบวูบกลับมายังโลกของตัวเองอีกครั้งหนึ่งทีแรกเขาคิดว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นเพียงความฝันแต่ร่องรอยแผลแตกบนกลางกระบาลของเขาพร้อมกับขลุ่ยวิเศษที่ติดตัวมาด้วยก็ทำให้ทีมเชื่อละว่าสถานที่แห่งนี้มันมีต่างโลกอยู่จริงๆเขาไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้กับใครฟังแม้แต่เพื่อนสนิทอย่างเปาโลที่ตอนหลังเลิกเรียนเขาชวนทีมเนี่ยไปปาร์ตี้หลังสวนที่พวกนักศึกษานั้นจัดขึ้นที่นั่นนะครับเขาได้พบกับโซฟีที่เธอมาเรียนที่แห่งนี้ในส่วนของหอหญิงนั่นเองคือที่นี่เนี่ยเขาไม่เรียนรวมกันครับหญิงกับชายแยกกันเพราะกลัวว่าการนำเอาวัยรุ่นทั้งสองเพศมาเรียนด้วยกันในชั้นเรียนเนี่ยมันจะไม่มีสมาธิครับแต่ในค่ำคืนนี้แหละไอ้เจ้าทีมก็ไม่รอช้ารีบกลับไปยังดินแดนต่างโลกที่เขาได้เคยไปจากการชักนำของไอ้เจ้าแสงประหลาดทั้งสามที่กล่าวว่าเราจะรอช้าไม่ได้ต้องรีบไปช่วยองค์หญิงโดยในตอนนั้นเนี่ยเจ้าชายแปลกหน้าที่ติดไปกับพระเอกในตอนแรกเขามีชื่อว่าป้าปากกาโนได้เตรียมวางแผนที่จะฉกองค์หญิงมาจากกลุ่มทหารกบฏของพระราชา King of Sun โดยหวังว่ามันเนี่ยจะได้ต่อรองเพื่อมีอำนาจซึ่งในท้ายที่สุดแล้วจับป้าปาเกโนก็พาองค์หญิงหนีไปจากมือเจ้าทหารคนนี้ได้แต่จากการไล่ล่าอย่างหนักหน่วงในตลาดที่พวกเขาวิ่งหนีกันจ้าละวันเนี่ยก็ไม่ไหวต้องไปเจอกับพวกทหารที่อยู่ตามมุมหัวเมืองมาขัดขวางการหนีของพวกเขาไว้ โดยในตอนนั้นพระเอกทีมของเราก็มาถึงพอดีก็ไม่วายโดนลูกหลงไปด้วยเจ้าทีมเลยบอกปาปาเกโนว่าให้ใช้ของวิเศษอย่างกล่องดนตรีที่ Queen of Night ให้มาจัดการพวกมันสิมันเป็นเครื่องมือป้องกันตัวนะทีแรกเจ้าปาปาเกโนก็ไม่เชื่อนะครับกล่องดนตรีจะช่วยเราได้ไงวะเขาก็ออกมาหมุนกล่องบุ้งบุ้งบุ้งจนมันเกิดพลังดนตรีที่โคตรจะไพเราะทำให้พวกทหารเนี่ยเต้นกันจนหมดแรงล้มหัวฟาดพื้นสลบเหมือดไปอย่างอนาถแต่ในขณะนั้นเหตุการณ์วุ่นวายก็เริ่มสงบลงเพราะการปรากฏตัวของ King of Sun ที่ได้เข้ามาถามไถ่ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นพวกเขาจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับราชาฟังท่านจึงสั่งจับกลุ่มไอ้เจ้าทหารคนนั้นก่อนจะสอบถามว่าไอ้ชายที่แต่งตัวประหลาดเนี่ยมันเป็นไผ่จับตัวมันไปสอบสวนแต่ทันใดนั่นเองไอ้เจ้าทีมก็แวบกลับมาโลกของตัวเองอีกครั้งไอ้ยะยังไม่ทันรู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยแวบไปแวบมาอยู่ได้ด้วยความคาใจนี้เนี่ยเขาก็ตั้งใจที่จะกลับไปยังโลกนั้นอีกครั้งโดยคราวนี้เจ้าทีมต้องพบกับไอ้เจ้าเปาโลที่โมโหว่าเพื่อนเนี่ยไม่ค่อยจะแชร์เรื่องส่วนตัวตกดึกอยากจะปรึกษาการบ้านก็หายหัวไปไหนไม่รู้นายแม่งมันเป็นเพื่อนที่เฮงซวยที่สุดแถมบนโต๊ะของเขาเนี่ยก็มีจดหมายนัดพบจากโซฟีที่กล่าวเขาว่าจะรออยู่ในห้องประสานเสียงในตอนเที่ยงคืนอันแน่ไม่รอช้าไอ้เจ้าทีมของเราก็รีบเลยทั้งสองคนเนี่ยไปนั่งเล่นเปียโนและร้องเพลงหมอลำที่พวกเขาชอบนั่งจีบกันอยู่ตรงนั้นด้วยความสุขจนเกือบจะเลยเถิดเพราะเธอเนี่ยชวนเขาจุกกระดุยเจ้าทีมรีบปฏิเสธทันควันเพราะว่ามีธุระใหญ่รอให้เขาไปจัดการขอโทษนะโซฟีผมทำอย่างนี้ไม่ได้ผมจะต้องไปกอบกู้โลกก่อนเธอเนี่ยก็โมโหนะครับมึงเล่นเกมมากมั้ยเนี่ยแต่พระเอกของเราก็ไม่ฟังรีบกลับไปยังโลกใบนั้นจนพบกับบทพิสูจน์ของราชาที่กล่าวกับทีมว่าในโลกนี้ได้มีตำนานที่พูดถึงเจ้าชายที่จะมาช่วยรวมแผ่นดินเจ้าเป็นคนนั้นจริงหรือไม่จงพิสูจน์อยู่ในห้องแห่งความเงียบซึ่งเป็นห้องทรมานที่จะมีแต่ผู้ที่มีจิตใจเด็ดเดี่ยวเท่านั้นจะรอดจากการจองจำของคุกเวทมนต์นี้ได้ไอ้เจ้าปาปากาโน่เข้าไปแป๊บเดียวเนี่ยถึงกับหลับผอยและสลบไปนะครับไม่เหมือนกับพระเอกของเราที่ใช้ขลุ่ยวิเศษมาเป่ากลบร่องรอยแห่งความเงียบงันโดยไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำไปนั้นคือเวทมนต์ที่ได้เปิดมิติจนทำให้ Queen of Night สามารถโผล่มาพบกับลูกสาวและบอกแผนการชั่วร้ายที่เธอต้องการให้องค์หญิงเนี่ยปิดชีพ King of the Sun เพื่อรวมดินแดนแห่งแสงสว่างให้กลับกลายเป็นความมืดแต่เธอได้รีบนำเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับทิมที่ถูกจองจำอยู่ในคุกเพราะเธอเชื่อว่าการกระทำของคุณแม่จะนำพาซึ่งสิ่งเลวร้ายมาสู่โลกของเธอหากนายเป็นผู้กอบกู้จริงแล้วก็นายจะต้องมีวิธีหยุดมันโดยในตอนนั้นพระเอกของเราอยู่ในคุกแห่งความเงียบก็ไม่ได้ยินอะไรหรอกนะครับเขาเอาแต่ร้องเพลงหมอลำและเป่าขลุ่ยจนสุดท้ายพระราชาจึงปลดปล่อยทิมออกมาและกล่าวถามว่าบทเพลงอันไพเราะที่เจ้าขับร้องอยู่ในคุกเวทมนต์คืออะไรกันแน่มันช่างเสนาะหูซะจริงทีมของเราก็พูดออกมาอย่างภูมิใจว่ามันคือหมอลำพะยะค่ะอ๋อดินแดนแห่งนี้ไม่มีหมอลำช่างเป็นบุญหูของข้ายิ่งนักแต่พอพระราชาพูดจบจู่ๆเมืองของเขาก็ถูกปกคลุมไปด้วยพายุแห่งความมืดพอทีมเห็นอย่างนั้นเนี่ยเขาก็ตกใจมากแต่แล้วก็ถูกส่งกลับมายังโลกของตัวเองอีกครั้งคราวนี้เขาต้องรีบทำอะไรสักอย่างไม่อย่างนั้นแล้วโลกที่เขาไปเนี่ยมันคงจะจบสิ้นแต่ก่อนอื่นเขาต้องรีบไปเคลียร์กับแฟนสาวที่จ้องจะงาบเขามาตั้งแต่ต้นเรื่องซึ่งที่นี่นะครับก็ทำให้ทีมกับโซฟีเนี่ยทะเลาะกันอย่างหนักเพราะเขาทำให้เธอรู้สึกว่าเป็นคนไม่สำคัญในจากกันไปในตอนที่พวกเรากำลังมีอารมณ์เจ้าทีมก็ได้ขอโทษนะครับเพราะไม่รู้ว่าจะพูดยังไง สุดท้ายเขาจึงยอมบอกความจริงว่าเขามีโลกอีกโลกหนึ่งที่ต้องไปช่วยจริงๆแต่มีเรื่องที่ผู้หญิงอย่างโซฟีมันจะเชื่อไอ้พวกผู้ชายเดี๋ยวมึงก็อ้างไปทุกอย่างเลยเล่นเกมมากสมองมึงได้ไปหมดแล้วเนี่ยก็เลยไล่เขาออกจากห้องไปนะครับทิมที่ตอนนี้รู้สึกผิดจึงพยายามแก้ไขเรื่องราวทุกอย่างให้ถูกต้องเขาเนี่ยตามไปง้อเพื่อนสนิทอย่างไอ้เจ้าเปาโลด้วยการเล่าเรื่องทุกอย่างที่เขาเจอมาให้กับเปาโลฟังด้วยขลุ่ยวิเศษอันนี้มันจะเปลี่ยนโลกแห่งความเป็นจริงได้เจ้าเปาโลได้ยินอย่างนั้นก็ขำมึงเล่นเกมมากไปปะการที่เราชอบหมอลำเหมือนกันก็ไม่ใช่ว่าฉันจะเชื่อเรื่องราวสุดปัญญาอ่อนที่นายแต่งขึ้นนะพระเอกเนี่ยก็เลยพิสูจน์โดยการเป่าขลุ่ยให้กับเปาโลฟังนะครับนายดูนะโลกของเราจะเปลี่ยนไปว่าแล้วเขาก็จัดการเป่าทันทีแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับของวิเศษในโลกนั้นเนี่ยไม่มีผลกับโลกนี้เหมือนกับบทเพลงหมอลำที่เหมือนกับเวทมนต์พิเศษบนโลกนั้นจึงทำให้เจ้าเปาโลเนี่ยไม่เชื่ออยู่ดีสุดท้ายไม่รู้จะทำยังไงเขาจึงพาเจ้าเปาโลไปยังห้องสมุดซึ่งที่นั่นเนี่ยเจ้าเปาโลก็ถึงกับช็อกเพราะว่าเห็นไอ้เจ้าทิมมันแวบหายไปซะดื้อๆในตู้นาฬิกานั่นเองเฮ้ย impossible ด้านพระเอกของเราที่มาถึงเมืองแห่งพระอาทิตย์ก็ต้องตกใจเพราะตอนนี้ผู้คนได้หายแวบไปกับตาเหลืออยู่แต่เพียงความว่างเปล่ากับนักปราชญ์ที่รอเขาอยู่ที่นั่นผู้ที่ถูกเลือกเอ๋ยจงใช้บทเพลงหมอลำวิเศษขับไล่สิ่งชั่วช้าที่ปกคลุมเมืองนี้อยู่ด้วยเถิดพวกเขาได้เขียนตราสัญลักษณ์วิเศษอย่างดวงตาที่3ไว้บนหน้าผากของทิมเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถที่จะปลดปล่อยพลังเสียงออกมาได้อย่างบริสุทธิ์ผุดผ่องก็จะเดินจากไปทิ้งให้พระเอกของเราเดินเข้าเมืองไปอย่างลำพังในตอนนี้เขาก็ได้พบกับเจ้าหญิงที่เป็นลูกสาวของ Queen of Night เธอบอกว่ายังไม่ได้ลงมือสังหารพระราชาฉันจะทำยังไงดีทิมได้บอกเธอให้ใช้กรีดแทงลงบนพื้นเพื่อเปิดห้วงเวลาซะก่อนเธอจึงทำตามนั้นแต่กลับกันมันดันมีไฟลุกโชติช่วงพยายามที่จะเผาไหม้ทั้งสองให้เละเป็นจุนทิมก็เลยใช้บทเพลง Mother in Law Don't Like Jackfruit หรือแม่ใหญ่สีบ่มักบักมีเข้ามากล่อมเพลิงบรรลัยกันให้มันกลับกลายเป็นเพียงสายน้ำแต่ด้วยพลังของตาที่3ที่ทรงพลังเป็นอย่างมากมันจึงบังเกิดเป็นโคตรมหาสมุทรเลยทำให้ทั้งสองคนจมลงไปภายในใต้น้ำนี่เองทั้งสองคนใช้กระแสจิตคุยกันพอองค์หญิงเนี่ยต้องการที่จะฟังเพลงหมอลำที่ทรงพลังทิมจึงจัดให้จนเกิดแสงสว่างจ้าจับใจองค์หญิงเสียเหลือเกินนี่มันหมอลำเหรอทันใดนั้นนะครับทั้งสองคนก็มารู้สึกตัวว่าพวกเขาอยู่บนแท่นพิธีที่มี King of the Sun อยู่พวกเขากำลังกล่าวสรรเสริญบทเพลงหมอลำที่ได้ช่วยเหลือดินแดนแห่งนี้ไว้ตอนนี้มนต์แห่งความมืดของแม่มดร้ายได้จากไปขอต้อนรับทั้งสองคนและเหล่าพระสงฆ์นิกรของข้าเข้าสู่ช่วงเวลาของดินแดนแห่งแสงตั้งแต่นี้เป็นต้นไปพวกเราจะเรียกดินแดนของเราว่าหมอลำซิตี้พอพูดจบนะครับเจ้าทิมก็ถูกส่งกลับมายังโลกของตัวเองอีกครั้งหนึ่งในคราวนี้เขาต้องรีบไปเคลียร์กับโซฟีที่ถูกทำโทษไล่ออกจากโรงเรียนข้อหาที่แอบไปพบกับผู้ชายในห้องประสานเสียงซึ่งตอนนี้เธอกำลังจะขึ้นรถไฟหนีไปซะแล้วเจ้าทิมที่วิ่งตามไปก็ไปห้ามเธอทันนะฮะเพราะกล่าวว่าเขายอมที่จะถูกไล่ออกไปด้วยแต่ตอนนี้ให้ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังซะก่อนที่ทั้งสองคนจะชวนกันไปดูภาพยนตร์ musical ด้วยความสุขก่อนที่หนังเรื่องนี้จะจบลงอย่าง happy ending ทั้งสองโลกถ้าผู้ฟังคิดเห็นกันยังไงก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเลยครับขอบคุณที่ฟังแชร์กดไลค์และกด Subscribe สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเอาไว้กลับมาเจอกันอีกครั้งในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดี